ชมด่วน 3 จังหวะดราม่าหลัง buriramunited บุกชนะทรูแบงค็อก 1-0 นะครับคลิปนี้ครับชอบบอลมาชวนแฟนบอลไทยแฟนบอลบุรีรัมย์แฟนบอลทรูแบงค็อกพูดคุยเรื่องราวนี้กันนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกม thaileague นัดที่ 15 เป็นนัดตกค้างของทั้ง 2 ทีมนะครับหลังจากที่ไปเล่นทีมชาติกันมาแล้วในวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาวันที่ 6 มกราคมก็เป็นนัดตกค้างนะครับหลังจากจบเกมนี้นักเตะที่ติดทีมชาติก็ต้องกลับเข้าแคมป์แล้วนะครับก็ก่อนเกมเนี่ยแฟนบอลไทยก็ได้แต่ภาวนาว่านักเตะที่มีรายชื่อจะไม่บาดเจ็บหลังจากเกมนี้นะครับต้องบอกเหตุการณ์นี้เนี่ยในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทรูแบงค็อกก็เป็นจ่าฝูงนะครับก่อนเกมนำบุรีรัมย์อยู่ 7 แต้มถ้าแบงคอกชนะก็นำเป็น 10 แต้มแต่ถ้าบุรีรัมย์ชนะก็ไล่ขึ้นมาเหลือ 4 แต้มนะครับซึ่งเกมนี้ต้องบอกว่ากรรมการผู้ตัดสินในสนามก็เป็นคุณสรายุทธจักเงินนะครับเป็นผู้ตัดสินนะครับโดยเหตุการณ์ต่างๆในครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทรูแบงค็อกก็ทำได้ดีนะครับก็มีจังหวะทั้งลูกยิงต่างๆก็ทำได้ดีบุรีรัมย์ก็พยายามจะสู้กับแบงคอกได้อย่างดีในครึ่งแรกนะครับแต่ถ้าว่าครึ่งหลังเนี่ยก็จะมี 3 จังหวะดราม่าที่เกิดขึ้นแอดtopเลยอยากจะหยิบยกมาพูดคุยกับแฟนบอลไทยนะครับโดยเหตุการณ์ดราม่าแรกเนี่ยก็เริ่มจากนาทีที่ 54 นะครับเป็นฟรีคิกของทรูแบงค็อกที่เปิดโดยรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกนะครับเปิดจากริมเส้นใกล้มุมธงลูกนี้เนี่ยรุ่งรัตน์ก็เปิดเข้าหัวเอเวอร์ตันที่โขกเต็มๆนะครับบอลเข้าประตูไปแล้วแต่จังหวะนี้เนี่ยเป็นสรายุทธจักเงินผู้ตัดสินไม่ให้ประตูเพราะมองว่าเอเวอร์ตันเนี่ยไปขึ้นฟาวไปกดใส่คิมมินฮยอกก่อนที่จังหวะนี้เนี่ยทรูแบงค็อกก็ไม่ได้ประตูนะครับเล่นเอา ทั้ง นักเตะแบงคอกรวมถึงแฟนบอล head coach เนี่ยโวยลั่นเลยครับไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินแล้วก็หลายๆคนก็โดนใบเหลืองไปด้วยก็ต้องบอกว่าจังหวะนี้เนี่ยถ้ามองในมุมที่เรามองด้วย กฎของจริงๆก็คือเป็นจังหวะที่เอเวอร์ตันก็ไปกดคิมมินฮยอกจริงๆนะครับก่อนที่จะโหม่งประตูได้ถ้ามองแบบนี้มันก็คือฟาวล์นั่นแหละแต่มันอาจจะเป็นบุรีรัมย์เนาะแฟนบอลก็เลยจะเดือดหน่อยในโลกโซเชียลเนี่ยก็เห็นเลยครับว่าเฮ้ยเขาบอกว่าบุรีรัมย์ซี่โครงบุรีรัมย์โกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะบุรีรัมย์มีผู้เล่นมากกว่าคือตอนนี้ผมเข้าใจแหละว่าแฟนบอลแบงคอกเนี่ยก็รู้สึกเสียดายแล้วทำไมมองว่าสรายุทธจากเงินไม่ให้ประตูแต่ถ้ามองในตามกฎจริงๆมันก็เป็นจังหวะที่ผู้ตัดสินสามารถให้ฟาวล์ได้จากการดู VAR อะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ต้องเคลียร์นะจังหวะนี้ก็ถือว่าฟาวล์แล้วกันเนาะแล้วก็จังหวะดราม่าที่2ก็เป็นนาทีที่61เป็นจังหวะที่อาจจะไม่ใช่ดราม่าเต็มๆหรอกเป็นจังหวะที่สุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยที่มีรายชื่อไปเล่นเอเชียนคัพก็โดนนะครับในส่วนของผู้เล่นของทรูแบงค็อกเตะโดนตรงหางคิ้วตรงเกือบตานะครับทำให้มีเรื่องของหัวแตกตรงแตกเลยแตกออกมาเลยแล้วก็ต้องพันผ้าที่หัวกลับมาลงเล่นต่อก็เป็นจังหวะที่ต้องบอกเกมนี้อิชิมารับชมโดยถึงว่าต้องบอกว่าเสียวไส้เลยนะครับแต่หลังจากเกมนี้เนี่ยก็ต้องไปดูกันต่อไปว่าเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดจะมีเรื่องการเย็บแผล เรื่องของอาการมึนศีรษะยังไงหรือเปล่าก็ต้องไปติดตามกันต่อไปก็ถือว่าเป็นจังหวะดราม่าเล็กๆแล้วกันนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่2แล้วก็เหตุการณ์ที่3ที่ดราม่าที่สุดก็คือนาทีที่90บวก1บุรีรัมย์มาได้ประตูขึ้นนำจากโกรันคาวซิตนะครับเป็นจังหวะที่โกอุ้มเปิดให้กับรีออนเจมหลุดขึ้นไปทางซ้ายก่อนที่จะล็อกแล้วก็จ่ายเข้ากลางให้กับโกรันคาวซิตชาร์จ1-1หน้าประตูเข้าไปกลายเป็นประตูชัยให้บุรีรัมย์บุกชนะทรูแบงค็อก1-0นะครับซึ่งบอกว่านัดนี้เนี่ยก็เป็นการแพ้นัดแรกของทรูแบงค็อกด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่แฟนบอลบุรีรัมย์รวมถึงนักเตะสะใจมากในช่วงจังหวะแบบนี้นะครับก็ต้องชื่นชมทั้งโกอุ้มที่เปิดมาแล้วก็ชื่นชมทั้งรีออนเจมด้วยมีข่าวย้ายทีมแต่ความมุ่งมั่นของเขาความเต็มที่ของเด็กคนนี้เนี่ยมันสุดจริงๆนะครับแล้วก็จ่ายให้โกรันเกาซิกองกลางที่ยิงประตูได้นิดหน่อยซัดประตูเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าบุรีรัมย์ก็ไล่แต้มทรูแบงค็อกเหลือ4แต้มนะครับแข่งเท่ากัน15นัดก็ต้องบอกว่าการลุ้นแชมป์ thaileague ยังมันแล้วก็ยังน่าติดตามต่อไปโดยแชมป์เลกแรกเนี่ยก็ยังเป็นของทรูแบงค็อกนะครับนำบุรีรัมย์อยู่นะครับก็ถือว่าต้องติดตามกันไหมก็เป็นจัง3จังหวะดราม่าก็เชื่อว่าแฟนบอลทรูแบงค็อกก็คงไม่พอใจหรอกที่เขาโดนริบประตูไปเป็นจังหวะที่ถ้ามันได้ประตูเปลี่ยนนำขึ้นมารูปเกมก็จะเปลี่ยนแต่ถ้ามองตามกฎจริงๆก็คือฟาวล์นั่นแหละครับผมก็ยังไงก็ตามกันต่อไปเชื่อว่าทรูแบงค็อกเป็นทีมที่แข็งแกร่งและตอนนี้เสริมทัพอย่างอดิศักดิ์ไกรษรขึ้นมาก็เชื่อว่าในเลกที่2ก็น่าจะกลับมาได้และน่าจะยืนระยะของการลุ้นแชมป์ต่อไปยาวๆแล้วก็บุรีรัมย์ก็ขึ้นมาแล้วฟอร์มการเล่นปาปัสเริ่มจับจังหวะทีมได้แล้วหลังจากทีมชาติก็น่าจะได้เห็นเกมที่มันดีขึ้นมันขึ้นนะครับใครคิดเห็นอย่างไรใครคิดว่าเฮ้ยลูกนี้มันฟาวไม่ฟาวหรือมองว่าผู้ตัดสินเป็นยังไงก็ มาพูดคุยกันครับหลังเกมต้องบอกว่าโค้ชแบนเดือดจริงๆนะฮะยังไงมาพูดคุยกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ